สวัสดีค่ะ พี่น้องคะสวัสดีพี่น้อง FC ช่องน้องจินลำเพลิน Official ค่ะพี่น้อง เตยล่าเสร็จเรียบร้อยค่ะ ตอนนี้เราก็จะเดินทางนะคะ ว่างสองมือเด้อค่ะพี่น้องคะมือนี้นะคะ วันที่3กับวันที่4พรุ่งนี้นะคะ เราว่าง2วันนะคะ แล้วก็วันที่หาเขามีงานอยู่ นครสวรรค์ค่ะ ใช่ไหมพี่ต้น อยู่
จ้า
นครสวรรค์นะคะ วันที่ 5เฮาก็เลยว่างวันที่3กับวันที่4
อำเภอแม่วง
2มือค่ะ ได้พักผ่อนหย่อนใจนะคะ ตอนนี้กำลังสิเดินทางไปบ้านน้องอุ๋งอิ๋งค่ะ เดี๋ยวไปถ่ายคลิปบรรยากาศบ้านอีหลาให้พ่อพ่อแม่ FC ได้ชมกันยามมื้อเช้าก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเดินทางกลับบ้าน ตอนแรกว่าสิบ่กลับดอกค่ะ ว่าสิพากันไปพักแรมนะคะก็เลยพอดีน้องน้ำโชคเปิดโรงเรียนมื้อนี้นะคะ น้องน้ำโชคเปิดโรงเรียนเปิดเทอม วันที่3วันนี้แหละวันจันทร์ ก็เลยพอดีไปเซอร์ไพรส์เพิ่นดีกว่าให้เพิ่นได้มีกำลังใจ มีความอบอุ่น ตั้งใจเรียนหนังสือเห็นพ่อกับแม่กลับบ้านเอ้า งาใหม่ ก็เลยสิถ่ายคลิปบ้านอีหลาแล้วก็ เล่นนำอีหลาจักวางจักคราวนะคะ จั่งสิพากันเดินทางกลับ
ฝ่ามืดตึบเลย
โคราชบ้านเอง บรรยากาศทางไปบ้านอีหลาค่ะพี่น้อง เขาใกล้สิเลี้ยงแล้ว เมื่อคืนนี้ก็ขอบพระคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะ ขอบคุณกำลังใจด้านหน้าเวทีนะคะ แล้วก็ขอบคุณกำลังใจทางไลฟ์สดนำเด้อค่ะ เป็นจั่งใดแน่ค่ะ รีวิวมาแน่ค่ะ คอมเมนต์เข้ามาแน่ เป็นจั่งใดหมอลำปะทะกันสองวง เสียงสะท้อนใส่กัน <laughs> นักร้องบ่รู้เรื่อง <laughs> พ่อโจก็เฮ็ดคักพ่อโจก็ได้ เปิดเครื่องเสียงสองอันเวทีใส่กันพี่น้องหันหน้าใส่กันนะคะบัดนี้เสียงมันก็เลยต่ำกันมันเลยสะท้อนกันนะคะ แต่ช่วง EDM นี่คือได้มากแม่ เนาะ ช่วง EDM อ่ะ สุดยอดแฮงโชว์ไฟแสงสีเสียงเวที สุดๆ ฮอดแล้วจ้า ถึงแล้วบ้านอีหลาอาณาจักรน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ บรรยากาศดีสะอาดสะอ้านค่ะ คือว่าจอดนี่พ่อ จอดต่อดากพี่เปาน่ะ แม่นรถมีเปาบ่ เช้านี้ผู้ใดสิมา เล่นบ้านอีหลาแน่นะคะ อันนี้น่าจะรถพี่เปานะคะ เพราะว่าพี่เปาบอกว่าพี่เปาจะมาอยู่
12 คน
ไป ว้าว บรรยากาศดีมากมากเลยค่ะ เขาเขียวลืมลือ <laughs> พ่อหวัดดีค่ะ ม่วนบ่จ้า
ม่วน
ม่วนหรือเมื่อย
แล้วนะ
เห็นแต่พ่อยืนอยู่หน้าเวทีเบิดคืนเลย อ้ายหวัดดีค่ะ
ครับผม
เสียงคุ้นๆ แม่นบ่ เสียงคุ้นๆ
เราเจ๊ง
สวัสดีค่ะ บรรยากาศบ้านอีหล่า คุณแม่เป็นยังไงบ้างคะ สนุกไหมคะ
ไม่ได้ดูเลยค่ะ ขายตั๋ว
อ๋อ ค่ะ <laughs> คนแหง่กันบ่คะแม่
คนแหย่กันหมาย
คนแหง่กันวางเลยวะ
แหย่
คน
คนตีกันไหม
ไม่ใช่ค่ะ หมายถึงตอนคนเบียดกันไหม ตอนซื้อบัตร
เบียดค่ะ เยอะมาก บัตรขายหมดอะค่ะ
ค่ะ โอ้ ขอบคุณคุณแม่นะคะ พี่น้อง บ้านอีหล่าสะอาดสะอ้านแล้วนะคะ แม่ฮัก คุณแม่กลับวันไหนคะ
แบบนี้นะคะ
อ๋อ ค่ะ จ้า เดินทางปลอดภัยนะคะแม่ ค่ะ ไปทางนี้ก่อน เสียงหัวคุ้นๆ แม่สวัสดีค่ะ สนุกไหมคะ <laughs> เสียงแม่แก้มพี่น้อง พี่แก้ม พี่แก้มหัวอยู่หลังบ้านได้ยินฮอดวัดพุ้นแม่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่แก้มเจ้าหัวอยู่นี่ได้ยินฮอดวัดพุ้นน่ะ
แม่ได้ยิน
อีหลีแล้ว
ไกลอีหลี
หัวอยู่วัดแม่ครัวอยู่นี่ก็ได้ยิน
เอาแน่
28,880 เดซิเบล
ลงก็หนุ่มกันสั่น เมื่อคืนมันเสียงดังแฮงโพด มันก็เลยแบบลด volume บ่ได้
บอก ลด volume ลงบ่ได้
โอ้ มันมีสูงของมันนี่ตัวเนาะ ธรรมดาเนี่ยมนุษย์คนเนี่ย
คนอยากเฮ็ดคือเขาซั่นแหล้ว
คุณแม่ครัวทำอาหารอีกแล้ว
เป็นหยัง เป็นหยัง
สวัสดีค่ะ แม่ครัวทำอาหารอีกแล้วค่ะ เฮ็ดหยังกินจ้าป้าดา ต้มไก่ ป้าดาได้ไปเบิ่งหมอลำบ่ค่ะ
ไปมาป่ามา
โอ้ บ่ได้สอดแจ้งดอกค่ะพี่น้อง ป้าดาต้องกลับมาเตรียมอาหารนะคะ เตรียมแนวอยู่แนวกิน
มันอัดคลิปเนี่ยไวไฟแห้งหรอครับ
ข้าว ขอบพระคุณนะคะ
บ่ทันได้มาใหม่บัดนี้
บ่ได้รหัสเราใหม่อยู่
นั่นแหละเขาเขียนไว้อยู่หั่น เขาสิกันอันนี้คนด่า
ขอบพระคุณบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง ขอบพระคุณพ่อเอกแม่หน่อยด้วยนะคะ เจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตนะคะ เลี้ยงกับข้าวกับน้ำตลอดเลย แล้วก็จ้างหมอลำพร้อมค่ะพี่น้อง
ผมเล่นไข่ลวกแล้ว ผมเล่นไข่ลวกแล้ว เตรียมแล้ว ชุดสองมือ เล่นไข่ลวกไปทานแล้ว
บรรยากาศค่ะ บ้านอีหล่า ร่มรื่น
ถูกงามเลยว่ะ
ผักอีหยังอ้าย
ผักยังวะ ผักก็เจียว ลาบเจียวก้อยเลย ผักยังเกาะ ผักแพวป่ะนี่ เขาปลูกยังไง เขาเด็ดงาไปปลูกป่ะ ได้เวลาแล้ว
ผักแพวติ
อยู่บ้าน
ขิว เพิ่นว่าหอม หนูว่าขิว
กินกับลาบ กับลาบงัวเนาะ
กับลาบ
โอ้ย สิเดียว
บ่แม่นมีแต่แนวกินกับลาบติพุ้นน่ะ มีฮอดหอมเปรย์ หอมเปรย์คืองามแท้ หนูปลูกอยู่บ้านมันตายเบิด
โอ้ย ผักบัว
ฮะ
ผักบัวบ้านนี่คือใหญ่แท้น่ะ
ผักบัวอยู่ไส
อันนี้ โอ้ย ข้างมือซ้ายมือ
หอม หอมใหญ่
<laughs> ผักบัวพะนะ เอ้ย คือเกิด คือลาวแท้
ผักบัว
คนโบราณโบราณเจ้า
คนโบราณ
ว่าสิว่าคือเกิดโดนแท้ก็เลยบ่ว่า
เฮานี่ผักบัว คนโบราณโบราณ อันนี้วัตถุโบราณเลยนี่
มันอันเดียวกันกับผักหอมบ่แม่นบ่จ๊ะ
แม่น แต่ว่าคนภาคอีสานเขาเอิ้นผักบัว ผักหอมบัว
ผักบัว
แต่ว่าโดนแล้วเด้ บ่ได้ยินคนเอิ้น
ยังวะ โดนแล้วจ้ะ
หวานไฟ
โอ้ย กกขิง ขิงใบไผ่บ้านเฮาเอิ้นนั่นน่ะ
แล้วพ่อมันบ่อยากเนาะ
เอ้า
ไม่หวานไฟ
ใหญ่
เอ้า
เห็นหวานไฟนี่เขาไก่
เอาไปยัง
มันเป็นปอบ
เอา
เอา
แม่
เดี๋ยว เอาไหมได้บ่
ใช้เดียวบ่
เสียใจเด้ กินเอ้ย
ฮะ ไปยัง
มันก็เป็นกอบเอาที่มัน
บ่ไหม
อุ้ยอุ้ย ไอ้ต้น
โอ้ย อุ้ย ใส่ส่งได้บ่ล่ะ
เนาะ บ่สิเหลียบเพียบตองแรง โอ้ย
บ่ตองแรงหรอกเนี่ย
ลงมาทำบุญ เอามาตองแรงบ่ ตรงเลงบ่
ตรงเลง
อุ้ย
60 เลย
หาว่า ฮะ
คือสิตรง
มันก็สิตรงเลงตัวเนาะ
60 พะนะ
เพราะท่านนี่ยืดได้ยืด มันบ่ได้แข็ง มันสิตรงเลง ตรงเลง
โอ้ย เว้าซื่อๆก็ได้ แอวบ่ต้องเฮ็ด
ถ้ามันแข็งมันสิตึงตึง
เพราะอันนี้ล่ะมันก็สิน่าจะแม่จังซี่ติ
มึงสิว่ากูสมัยนี้น่ะ
เอ้า แม่ โอ้
กูเห็นปากมึง โอ้ มึงจังไรกู มึงยังเป็นคนจังไรเนาะ มึงเอาหิ้วเสียงมึง
อ๋อ บ่ทันได้มีผู้ใดเว้าอยู่ มีแต่อ้ายได้เว้านี่
เห็นอยู่เมื่อกี้
อืม
ออกเสียงค่อยๆ
แดงจีเดียวนี่
แม่นแล้วแล้วแม่นแล้วเราบ่ได้ถือเนาะ
ผู้ใดป้าบอก
มาก่อนมาคนกูตัวเลยจะไม่เฮียฟังอย่างนั้น
นั่นแหละ
จะไม่เฮียเลย ตัวกูฟัง
ศูนย์เนาะ
บ่ได้ยิน
เนี่ยเขาก็มีแต่กล้อง
มานี่ก่อนพี่แองจี้มานี่ก่อนพี่เอกพูดอะไรนี่ไม่รู้
เขาก็มีแต่กล้อง
อืม
โอ๊ย อีลมแม่จู
เอาเดี๋ยวกูมาหอดกระมูเขาทีนี้
มันมาก่อนหมูเลยค่ะหอที่หนึ่งเลย
เจ้าแม่
เนี่ยก็ติดจอดแต่หัวอย่างเดียว ก็บ่ฟังเนี่ย
มันด่าเอาอีหลีเล่นสู อีลบ
สแต็กเบียร์กับบ่เอิญ
เออ เอาด่ากันแล้ว
นี่ก็ถือ
อย่าว่ากัน
คอยละตี
ไม่ได้มีผู้ใดได้กินเนี่ยคนเลย
ถือเบียร์ถือเชิญที่ทหารบ่เอิญกูก็สิหาเอิญแล้วเขาคือเอิญ
เดี๋ยวพอกันคลิปหน้านะคะ พี่น้องค่ะ
กูจักเม็ดไอ้
ขอบพระคุณทุกกำลังใจจ้า เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ
อยากกินเบียร์เวลา